เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมพญานาครินทร์ ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ นายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ให้แก่ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และกลุ่มทอผ้า ช่างทอผ้า ช่างเทคนิค ช่างหัตถกรรมในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ แบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์นี้ มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบขึ้น เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณ ที่เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิต วัฒนธรรม และธรรมชาติของประเทศไทย ทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากล หากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติไทย และพระราชทานแก่ช่างทอผ้า และช่างหัตถกรรมไทยนำไปถักทอผืนผ้า สร้างสรรค์งานหัตถกรรมด้วยการผสมผสานกับลวดลายโบราณในทุกภูมิภาคของประเทศ เป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาแห่งอดีต ยกระดับมาตรฐาน และเพื่อพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้าและงานหัตถกรรมในทุกมิติ ด้วยการออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน ที่หอประชุมจังหวัดพิจิตร มีการจัดพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ เบื้องหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ให้แก่หน่วยราชการ ช่างทอผ้า และกลุ่มทอผ้าในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดตามอัตลักษณ์แต่ละท้องถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผืนผ้า และสร้างสรรค์งานหัตถกรรม นำไปสู่การสร้างงาน สร้างรายได้สู่ชุมชน โดยมีนางสาวธนียาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ตั้งพระทัยมั่นในการทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านศิลปาชีพ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยในภูมิภาคต่างๆ ผลิตงานด้านศิลปะหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริม นอกเหนือจากการเกษตรซึ่งเป็นอาชีพหลัก โดยได้พระราชทานแนวพระดำริโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส ผ่านทางกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และคณะทำงานโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อนำไปขับเคลื่อนและขยายผลในทุกภูมิภาคของประเทศ มุ่งฟื้นคืนภูมิปัญญาการสร้างสรรค์ผืนผ้าและหัตถศิลป์พื้นถิ่น นำมาซึ่งการสร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่ช่างทอผ้า ช่างหัตถศิลป์ ครอบครัวและชุมชน สร้างชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนและมั่นคง